แฉเมียน้อยนักร้องเสียงนุ่มอยากเปิดตัวลงทุนสร้างเฟซบุ๊กอวด กำลังเป็นประเด็นร้อนที่ขาเผือกเฝ้าเกาะติดเกี่ยวกับกอสซิบรสแซบนักร้องเสียงนุ่มมาดละมุนถูกแฉสร้างภาพรักครอบครัวแต่ควงเมียน้อยไปไหนมาไหนมีหนำซ้ำยังพาไปเที่ยวต่างประเทศซ้ำรอยเมียหลวงแฟนคลับรู้แล้วผิดหวังสุดๆล่าสุด 15 มิถุนายนเพจ Facebook ข่าวบันเทิงช่อง 8 ได้เมาส์เบาะแสเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าหลังจากมีข่าวนักร้องซอฟต์ร็อกเสียงนุ่มมีเมียน้อยแถมยังพาเมียน้อยไปซ้ำรอยเมียหลวงที่เมืองนอกล่าสุดมีแฟนคลับออกมาแฉว่า เมียน้อยรายนี้พยายามลงอะไรต่างๆใน IG Story ตัวเองเหมือนอยากจะเปิดตัวทำให้เมียหลวงจับได้และประกาศให้ทุกคนรับรู้ไม่ว่าจะไปคอนเสิร์ตด้วยกันก็ลงตั๋วเครื่องบินแล้วเผยชื่อนักร้องลง IG ให้รู้ว่าไปด้วยกันและยังสร้าง Facebook ขึ้นมาเพื่ออวดเวลาไปกินอะไรด้วยกันแม้จะไม่เห็นหน้าแต่บางทีเสียงนักร้องก็โผล่มาในคลิปนั้นแล้วมีแฮชแท็กดีต่อใจแฟนคลับที่สนิทจริงๆประมาณ 80-90% รู้กันหมดแล้วว่ามีเมียน้อย เหตุผลที่อยากจะเปิดตัวเพราะรอมานานไม่อยากสักทีฝั่งนักร้องก็บอกไปเรื่อยๆว่าให้รออีกปีหนึ่งด้านเมียหลวงจริงๆก็ไม่เอาแล้วแต่ที่ไม่ออกมาอาละวาดแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเพราะไม่รู้จะทำไปเพื่ออะไร ทำแล้วได้อะไรนั่นเอง